สวัสดีค่ะเภสัชอ้อมชวนเมานะคะ วันนี้เภสัชอ้อมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน เพราะว่าวันนี้วันที่ สิบ พฤษภาเนาะ เดี๋ยว สิบสาม พฤษภาเภสัชอ้อมจะฉีด วัคซีน covid เข็มที่สอง เข็มแรกฉีดไปเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ เดี๋ยว สิบสาม พฤษภานี้จะฉีดเข็มที่สองแล้วแหละ ณ วันที่ฉีดเข็มแรกยังไม่มี คำอธิบาย หรือว่าการแนะนำการปฏิบัติตัวก่อนจะไปฉีด แต่พอหลังจากที่มีคนฉีดไปแล้วมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาก็เลยเพิ่มคำแนะนำมา เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะไปฉีด หรือว่าเตรียมตัวที่เป็นรอบประชาชนที่เดือนมิถุนายนนะคะ ก็ณวันนี้ตอนนี้คำแนะนำที่มีอยู่คือหนึ่ง ก่อนวันที่จะไปฉีด สอง วัน อันนี้ก็คือประมาณ สอง วันเนาะ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ งดการออกกำลังกายหนัก นะคะ เพื่อเตรียมร่างกายเราให้พร้อม หมายถึงว่า เมื่อร่างกายเราแข็งแรงเวลาเรามีการกระตุ้นจากสิ่งที่มันแปลกปลอมเข้าไป เราก็จะได้ตอบสนองที่ดีนะคะ แล้วก็ สอง ก่อนที่จะไปฉีดเราต้องเช็คว่าเรามีไข้หรือเปล่า หากมีไข้อาจต้องเลื่อนหรือไปเช็คหน้าวันที่จะฉีดอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้ามีไข้ควรแนะนำให้ควรเลื่อนนะคะ อา อาจจะเลื่อนไปก่อน ทั้งนี้ถ้าเลื่อนไม่เลื่อนยังไงก็ต้องติดต่อ กับเจ้าหน้าที่ที่จะทำการฉีดนะวันนั้นว่าเราจะมีแนวปฏิบัติอย่างไรนะ สาม ตอนนี้เขากำลัง คาดการณ์ว่าวัคซีนซีโนแวคการที่เรามีอาการชาปลายมือปลายเท้าหรือบางคนรู้สึกเหมือนอ่อนแรงคล้ายๆสโตรกโรคหลอดเลือดสมองเกิดจากหลอดเลือดมันหดตัว เพราะฉะนั้นเราต้องเลี่ยงการกินชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลังที่มีคาเฟอีนหรือยาที่มีผลต่อการหดหลอดเลือดประเภทยาไมเกรน เช่นโทฟาโก คาเฟอร์กอตอะไรประมาณนี้โพลีกอตอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะยิ่งไปทำให้หดหลอดเลือดความเสี่ยงที่เราจะเกิดอาการข้างเคียงก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเราต้องกินน้ำสี่นะ กินน้ำอย่างน้อยประมาณหนึ่งลิตรก่อนจะไป เพราะว่าการมีน้ำในร่างกายเยอะๆ จะทำให้ผลเรื่องการ หดตัวของหลอดเลือดจะค่อนข้างน้อยลงนะคะ แล้วก็อีกอันนึง ที่ตอนเข็มแรกเภสัชอ้อมทำจริงๆมันไม่ควรทำนะ คือการกิน paracetamol ก่อนจะไปฉีด เขาเชื่อว่าการกินไปก่อน มันจะไปลด กระบวนการอักเสบทำให้มีการตอบสนองต่อวัคซีนน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่แนะนำให้กินก่อนจะไปฉีด แต่ถ้าหลังจากเราฉีดแล้วเรามีอาการปวด มีอาการเมื่อย ก็ให้กิน paracetamol ประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่งเม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง ไม่แนะนำให้กินกลุ่ม เอนเซดประเภท ไอบูโปรเฟน Arcoxia Celebrex นะคะ เพราะเขากลัวเรื่องภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นจากการกินยาพวกนี้ รวมถึงหลังจากที่เราฉีดอะค่ะ ไม่ควรจะทำงานหนัก หมายถึงใช้แรงหรือยกของหนัก เพราะยิ่งทำให้ปวดเมื่อยล้า แล้วก็ทริคอย่างหนึ่งคือให้เลือกข้างที่เราไม่ค่อยใช้งานเนาะ ข้างที่เราไม่ค่อยใช้งานเภสัชอ้อมใช้ข้างซ้ายเนาะ เวลาฉีดไปเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะ มันจะได้ไม่ปวดหรือว่ารู้สึกแย่มากนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยจาก covid แล้วก็ปลอดภัยจากการได้รับวัคซีนนะคะ ก็สวดมนต์ก่อนไปนะ <laughs> แซวเล่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดเร็วที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้เภสัชอ้อมไปแล้ว บ๊ายบาย